สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูเครนมายกแท่นกลึงนะครับ
โยนหลบ
ย้ายที่ทำการครับ
ลงไปผมไม่ว่าหรอก ฝากถึงพวกเขมรด้วยแล้วกัน
โอ้คนนี้เขาให้ฝากเขมรด้วยครับจะแท่นกลึงไปฝากเขาไงไม่รู้
เออ ผมจะไปไปเนี่ยเอาไปลงที่ชายแดนเนี่ยไปกึง กึงปืนใส่กระบอก
กึง อ๋อกึงให้มันแหลมอีกหน่อย
ใช่ครับผม
แล้วไม่ระเบิดก่อน
ไม่มีระเบิดครับผมทำผมมีวิธีของผมคนไทยหัวหัวดีครับคนไทยหัวดี
อ๋อ ดูหน้าคนนี้ไว้นะครับ
เราไม่โดนไอ้ตัวไอ้ตุ๊กตุ๊กตุ๊ก
จริงคนไทยหัวดีครับผมบอกเลยนี่แค่น้ำย่อย
ผมจะกินน้ำจิ้ม
เดี๋ยวน้ำจิ้มได้ไปเจอครับ
มีไม้ลองอะ
เอาเหล็กเลยไหมอาจารย์เหมือนเดิม
ไม้มาดิ ไม้แท่นมันอะอยู่ไหนอะ
ไม่เจ้าเหล็ก
ไม่ใช่อะไรกันเนี่ย
นี่นะครับ
อุ้ยโอ้ย
ขอจบแค่นี้นะครับ ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ